โอ้ยพี่ๆดูหัวหน้าเห็ด ดอกใหญ่มาก ป๊าดดอกโอโลเลย
โอ้นี่ตะกี้เขาคำตัวนี้บ่แม่นบ่คุณเบียร์ เอาไอ้นี่บ่ดีบ่แม่
ก็ดี
เฮ้
ดี
กินตาเนี่ยเนาะ
ปีนี้น้ำลำเซยังไม่เยอะเลยนะคะ
น้ำน้อยน้ำขุ่นด้วย
เพราะว่าฝนยังไม่ค่อยตก นี่รอ
รอคุณเบียร์เขาจะเข้าไปนะครับ ยังไงครับบ่าวเรา
เอาดีๆพ่อใหญ่ เอาดีๆ
นี่ไม่พอก็สิขามบ่ได้ขามเสียด้วยเนาะ ขามอันนี้ไปเที่ยวเนาะ
เราจะขี่รถไปหลังบ้านนั้นหมอ
ไม่พวกนั้นก็ข้าม
พี่
สองคนนั่นล่ะมันมีทุกมุม
มื้อ นี้เฮามาเข้าป่าหาเห็ดนะคะน
ห้อยเก่าที่เขาเคลียร์นั่น
ี่ อันนี้ฝีมือพ่อใหญ่ด้วยจ้ะนี่นี่นี่
วันนี้เจอ เห็ดเผาะนะครับเนี่ย
อันนี้เห็ดโพ
นี่ดอกนึง
อันนี้นี่ดอกนึงค่ะ
มาถ่ายกับตากันเด้อเสียค่าคลิปเด้อ
เสียค่าคลิปด้วยวะเป็นหยังก็เอามืออันนี้บ่มีเสียมบ่มีหยังบ่
นี่ค่ะ มีอยู่แต่ว่า
จังน้อยก็มือด้วนอีก
มันจังทิกเจอดีตัว
โอ้ยเจอ
หายาก
โอ้ได้3ดอกเลยครับแถวนี้
หายากบ่แม่นทองคำ
เพราะมันเป็นขี้ดินแบบ
หลังบ้านยังไม่เจอสักดอกเลยนะพี่ๆเนี่ยฝีมือพ่อใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้
3-4 ดอกแล้ว
ข้าวที่นี่แล้ว
ลองดูลองดูพี่ๆเผื่อหลังบ้านเจอเห็ดเป็นของตัวเองสักดอก อาจจะมีสักดอกนะ
แล้วถึงมาแต่ละค่อยไปน้ำบุญมันแค่
นี่ค่ะ
โอ้ยหมานนี่
พี่ๆ พ่อใหญ่ 2 ดอกอ่ะพ่อใหญ่กิ้มกิ้มกิ้ม
เออสองเลยสองเลย
แต่ว่าถ้ามันบ่มีคนเทียนบ่
อู้ บ่แตก
คางห้อยเกาเข้าเจ้านะจ้า
ข้างให้เก่าแบบเดียวกัน
เคลียร์ไปก็หอดอันนี้
โอ้
ไปเคลียร์น้ำห้อยเก่าเขาไปเคลียร์ขางกันไป
โอ้นี่ไง
ฝีมือพ่อใหญ่
โอ้ข่อย จองใหม่ข่อยอันนี้เว้ย
จองหมาน
หมานเว้ย กวดไปกวดมาขาแวบเลย
พี่ๆวันนี้หลังบ้านก็มาเจอ
โอ้ย
ถ้าจำได้นะพี่ๆนะปีที่แล้วเนี่ยเจอพี่เจี๊ยบเขาปีนี้ก็เจออีกเหมือนเดิม
มือเช้าว่าสิมานี่ละอู้นี่ดอกนึง
เราไปป่าเดิมแต่ว่ามันยังไม่เกิดนะพี่ๆก็เนี่ย
ป่านี้พอได้อยู่นะ
รบเร้าให้พามาอีกป่าหนึ่ง ที่ปีกายเราไม่ได้มานะพี่ๆก็เลยมาลองประเดิมดู เก็บภาพนะพี่ๆเห็ดอาจจะไม่ได้แต่ว่าเอาบรรยากาศ
ไปเคลียร์
นี่แกไปฟากเซมาแกได้มาหน่อยนึงแล้วพอออกแล้วนะพี่
น่ะลูกมันหน่อยๆเห็นบ่
ๆมีเบบีมันด้วย
ไม่ตัวนี้
นี่ดอกแรกของหลังบ้านนะพี่ๆนี่เจอด้วยฝีมือตัวเองล้วนๆเลยเนี่ย2 ดอกเลยเบบี
สองดอกแบบสวยเลยอู้ดอกตรงนี้
ของพ่อใหญ่2 ดอกจ้า
นี่
เอาพ่อใหญ่
บิ๊ก บิ๊กด้วยนะ
งัดจ้างัดหลังบ้านทิ้งเสียมไปแล้ว
ใหญ่นะครับเนี่ย
เห็ดพอหนังนะคะเป็นตาแสบเนาะ เอาไปปนกิน หลังบ้านสิพาพ่อใหญ่กินปนเห็ด
บ้าดิเราต้องไปแกงแน่นอนนะ
<laughs>
แล้วลวดลายนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งนี่อุ้ยก็ได้หลายแล้วอยู่หมองนี้
นี่จ้ะ หลังบ้านเจอแล้ว
นี่ดอกหนึ่งนี่นี่นี่
เอาจกจกพ่อใหญ่จก
จบโอ้โหสองเลยครับนี่
อุ้ยสอง
โอ้ใหญ่แล้วครับลูกใหญ่อยู่ยิ่งใหญ่เลยเนี่ยอุ้ยดอกบิ๊กมากตัวนี้
เป็นตะมีอีกเนาะ
ไป กินแล้วครับ
พ่อใหญ่จิ้มก่อนฝังเบบีนไว้หน่อย
ดี นี่เนี่ยแม่นี่
พี่สองดอก
นี่ ดอกใหญ่ด้วยนี่บิ๊กเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเอากับพ่อใหญ่อีกนะคะ ไปจ้า
ที่เราปีกายนี่มันดอกเล็กๆเนาะนี่มันดอกใหญ่ๆนะดู
นี่ กลมอุ้มลุ้มเลย อันนี้ลำเซนะพี่ๆปีนี้น้ำไม่เยอะ มันจะเป็นคนละฝั่งกับที่ ล้างบ้าน ข้าม ปีกายนะคะอีกฝากหนึ่ง ข้ามไปฝั่งนั้นจะเป็นบ้านหาด ขึ้นอำเภอเหล่าสือโกกนะคะข้ามเซฝากนั้นนี่มีเรือจอดอยู่สองลำ ก็อยากเจออีกสองดอก นะคะ
สามดอก
สามดอก
นี่ลูกใหญ่มากเลยนี่ดู ใหญ่เอาตัวเล็กก่อน นี่นะครับนี่ตัวเล็กนะแต่สองอันนี้โอ้โหบิ๊กเลยครับ ดูใหญ่ มันแก่หรอปะจ๊ะ
บ่เฮ็ดถ้าตะออกเขียวยังมาแก่
บอก
พ่อใหญ่เจออีกดอกหนึ่งนะคะ
ให้กว่าจะได้ทีละดอกไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
หลังบ้าน ไม่เห็นพ่อดอกเลยู
ด สวยสวยสวยครับขาวผ่อง ดอกซ้อนกันพอ
พ่อใหญ่เจออีกแล้ว
ซ้อนดอกซ้อนกันนะครับเนี่ยอุ้ยดอกหนึ่งพอตัดมันแตก
ไปทำเบบี
เบบีมันแตกนะครับ
อย่าทำแบบนี้ที่พ่อใหญ่เอาแต่ดอกมันดอกน้อยมันเสียหาย
ดูแล้วก็
หลังบ้านเจอละดอกหนึ่ง
เดี๋ยว
สองดอก
สองดอกแล้วเนี่ย
สองดอก สามดอก
ที่ได้เลย โอ้มันเยอะขี้ไฟเนาะ
พ่อใหญ่เจอดอกหนึ่งหลังบ้านก็เจอดอกหนึ่ง
นี่สองดอก
พ่อใหญ่ขวดมา
โอ้ใหญ่มากเลยดอกนี้
อันนี้ดอกแห้งๆ
แต่กด
ที่หลังบ้านก็เดินมาแถวนี้นะแต่ว่าหลังบ้านไม่เห็น
มันบ่เห็นมันดอกกลัวมันจัง
มันต้องเขี่ย
เหลืออยู่ ครับ
อย่าจกแบบนั้นทำเล็กๆดอกไม่น่าจะโตนะ
ไม่น่าจะโต แต่ว่าใช้ได้อยู่ กำลังหิวนะครับ นี่สองสามดอกนี้ นี่เขาครัวตรงนี้เต็มเลย
เอาหลังบ้านก็กลัวอยู่เด้แต่ว่าหลังบ้านไม่ได้สักดอก
เดี๋ยว
พี่ๆจะให้ดูร่องรอยที่ชาวบ้านเขาเจ้าพรวนดินไว้นะคะ
พรวนดิน หรือว่าเขาพรวนดินเลย
แบบว่าเอาไปเป็นหน้าเลยเขาเจ้าคงจะได้หลาย อันนี้คือหลังบ้านเขี่ยไว้ แต่ว่าหลังบ้านไม่เห็นพ่อใหญ่เดินตามหลังมาพ่อใหญ่เห็น
นี่ไงดอก
สี่ดอกนะคะ สี่ดอกห้าดอกนี่แหละ วันนี้สงสัยละ สงสัยจะได้กินเท่าที่หาได้แล้วแหละ
มาได้น้อยกินน้อยนะครับ
หลังบ้านเจอสองดอก อย่างน้อยๆก็ได้กินเพิ่มละ <laughs> เนี่ยพ่อใหญ่เจอ
อู้ยแบบดอกใหญ่นี่ครับ
สวดทุลู
อ้วนๆเลย
ดอกบักใหญ่เลย
สวย
จะอีกดอกหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย สามเลยครับ สี่เลย อู้ มีครับตรงนี้ ค่อยๆเอานะ แตกเลย
โดนเสียบเลย
เสียม
โดนเสียม ดอกบักใหญ่ ปองเซอร์ เจอดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สองดอก นี่พี่ๆดอกหนึ่ง สามสี่ดอก แต่ดอกใหญ่ๆ นี่พี่ๆนี่ ขาวปุรุอยู่นี่ ขาวจุนพูนอยู่ ดอกใหญ่ด้วย
เว้ย เห็นเลย
พ่อใหญ่เจอ มันกระเด็นออกมา
มันออกมาจากนี่
เพื่อนมัน เพื่อนดอกตะกี้นี่คะเนี่ย ว้าย ขาดครึ่งพ่อใหญ่ ฝีมือหลังบ้าน
หลังบ้านไม่มีฝีมือนะครับ
จุดนี้นี่กี่ดอกพ่อใหญ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ หกดอกกับตัวนี้นะครับ ไม่เจ็ดนะครับ หกอัน เจ็ดตัวนั้นหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อู้ นั่นไง เจ็ด เอาตัวนี้เอาแปด
แปด
แตกหรือเปล่าๆ
โอเคนะพี่
นี่ไงลูกหนึ่ง นี่
เก้า
เลขเก้า
เลขดี เคลียร์ไว้
จุ่มนี้อะไร
จุ่มนี้มีเท่าไหร่พี่ๆ จุ่มนี้จะมีเท่าไหร่ มีแค่นี้มั้ง สองดอก
นี่ไงดอกนี้
ไม่ใช่ สามดอก
นี่ไง นี่ไงดอกนี้ นี่ สองดอก สามดอกนี่
กับพ่อใหญ่นี่
ของแท้นะ
อุ้ย ดอกใหญ่ด้วยนะพี่
ดอกใหญ่
โตอุงตุงแล้วนี่
อยู่นี่ไงสองดอก
<laughs>
มือคนรับรองครับ แล้วก็บอกให้ตัดเล็บนะครับ
อุ้ยงามมากไม่เป็นไรจ้ะหลังบ้านมีคนตัดเล็บเป็นของตัวเอง
โอ้เยอะเยอะเลยตรงนี้
อันนี้ดอกหนึ่งนะคะ มีเพื่อนหรือเปล่า เรามาขัวไปด้วยกัน โอ้ยนี่ไงดอกหนึ่งนี่พี่ๆสองดอกก็ใหญ่
เจออีกไหม โอ้เจอดอกเดียวเอาไปเลยเนาะ
นี่ ค่ะ บีบี เอามาเลยจ้ะ
เก็บไปเลย
โอ้ยนี่ไงนี่ไงพี่ๆนี่ไง อุ้ยนี่ไง
เยอะไหม
เนี่ยยังไม่สองดอก
เพราะมันอยู่ที่เดียวเดิมจริง
ที่เดิม แล้วพ่อใหญ่เอามุมนี้เลย
ๆนี่เหรอ
หาไปมุมนั้นแหละ เมื่อกี้มันตรงนี้มันมีสี่ดอกไง อย่าดีนะ จองหมานเจ้า
ลูกอะไรว่าแตกเลย หินไม่ใช่ ไม่ใช่เห็ดนะครับ
ไม่ใช่เห็ด
ที่สี่ มันคือที่สี่ครับผม
ขี้สี่ ไม่ได้ง่ายๆเลยนะพี่ๆหาเห็ดนี่
นี่
ก็หาทองคำเลย
สองสามลูกนี่นะโอ้
ก็คือมันจะมีไปเรื่อยๆไงเพราะไม่มีใครหาตรงนี้
ขาดด้วย มันอ่อน
บางบ้านเก็บนะคะมันเพิ่งเกิดนะพี่ๆตรงนี้
อ่อนมาก อ่อนมากเลยนะ
อาจจะเบบีสักหน่อยนึงนะคะ นี่พี่ๆหลังบ้านเหยียบ
เก็บแตกเนาะ
แต่เอาแตกเลย
นี่ ข้างๆนี่ ขาวมากเลยเนาะมันใหม่มากเลยนะ
มันใหม่มันเพิ่งจะเกิดพี่ๆ ฝีมือพ่อใหญ่ บักโกโลสามหน่วยเลยสี่หน่วย มางามแท้
บิ๊กเลยนะครับผม
มาบักใหญ่เลย ฝีมือพ่อใหญ่อีกสอง อยู่ใกล้ๆม่องเก่านี่แหละโอ้ยมาดอกใหญ่แท้
ดอกง่ายว่ะ
คุณนะ นี่บักใหญ่เลย
มันจะ บิ๊กบิ๊กนะครับบิ๊กเลยนะครับดู บิ๊กใหญ่บิ๊กใหญ่ โอ้โห ใหญ่มากเลย ก็เห็ดใหญ่
พี่ๆนี่คือผลงานของเฮามื้อนี้จ้า ก็ได้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ อาจจะครึ่งกิโลกว่าๆนิดๆประมาณหนึ่งถ้วยจ้าหนึ่งถ้วย ถ้วยกาไก่อะค่ะ ถือว่าฟุกนะคะถือว่าโชคดีมากเลย จ้าพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า เจอกันคลิปต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า